เธอทำศัลยกรรมย้ายไรผม และเธอปวดแสบปวดร้อน ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แผลเริ่มติดเชื้อมีหนอง หมออ้างว่าเย็บถูกแล้ว แต่คนไข้ต่างหากผิดที่ดูแลแผลไม่ดีจนติดเชื้อ สรุปแล้วเย็บใหม่ทั้งหัวเลย
เมื่อ สอง เดือนที่แล้วนะคะ มีเคสที่เป็นผู้หญิงไปผ่าตัดเลื่อนไรผมนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการติดเชื้อ ซึ่งพอทำไปประมาณ เจ็ด วันอะมันก็เริ่มมีแดงปวดเป็นหนอง อันนี้ชัดเจนเลยนะคะว่าเป็นการติดเชื้อ ส่วนตัวหมอหมอปลูกผมในระยะเวลาหลายปีหลายพันเคสอะหมอก็ไม่เคยเจอนะคะ แต่ว่าถ้าเราเจออะสิ่งที่เราควรทำอันดับแรกคือกลับไปหาหมอคนเก่าก่อน เขาก็จะประเมินแหละ ถ้าเขารู้สึกว่ามันดีขึ้น มันก็อาจจะมีหัตถการอื่นๆตามมา แต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นเนี่ย สุดท้ายแล้วมันอาจจะต้องไปในระดับที่ advance ขึ้นก็คือโรงพยาบาลนะคะ มันก็อาจจะไปวนเรื่องของการ delay treatment อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นนะแล้วเรามีการรักษาที่มันช้าเนี่ย มันก็จะส่งผลให้การหายของแผลเนี่ยมันยากขึ้น เพราะฉะนั้นก็ข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่ทำให้เรารู้แหละ แต่ถามมาว่ามันเกิดขึ้นง่ายไหม จริงๆ ไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ปัจจัยมีอยู่หลาย ๆ ปัจจัย คนไข้มีโรคประจำตัวไหม ดูแลแผลดีไหม คุณหมอเย็บอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถ correct factor นี้ได้อะโอกาสที่จะติดเชื้อมันก็น้อยมาก ๆ ค่ะ